ผลัดแผ่นดินโดยธรรมสยามชาติ ทรงครองสิริราชสมบัติ ทรงจำเริญราชประชาฉัตราภิวัฒน์ ให้เทียมทัศวัฒนาสู่อารยะ
ผลจากการพัฒนาสยามตั้งแต่รัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก่อให้เกิดความตื่นตัวทางการเมืองในกลุ่มบุคคลที่ได้รับการศึกษาแบบตะวันตกจากทั้งในประเทศและต่างประเทศมาอย่างต่อเนื่อง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงความจริงข้อนั้น ทรงแสดงพระราชดำริต่อข้อถกเถียงที่ว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยเหมาะสมกับสยามหรือไม่ไว้ครั้งหนึ่งในพระราชบันทึกภาษาอังกฤษ Democracy in Siam ความว่า ถ้าเรายอมรับกันว่าวันหนึ่งเราจะต้องถูกบังคับให้มีประชาธิปไตยบางแบบขึ้นในประเทศสยามแล้ว เราก็ต้องเตรียมตัวของเราให้พร้อมอย่างค่อยเป็นค่อยไป เราจะต้องพยายามให้การศึกษาแก่ประชาชน ให้เขามีการรับรู้ในทางการเมืองให้เขารู้จักผลประโยชน์อันแท้จริงของเขา ถ้าเราจะต้องมีรัฐสภากันแล้วเราก็จะต้องสอนให้ประชาชนรู้จักเลือกตั้งว่าทำกันอย่างไรและรู้จักเลือกผู้แทนซึ่งเห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนอยู่ในใจอย่างแท้จริง
พระองค์ท่านอยากจะให้มีกรรมการองคมนตรีสภา นะครับกรรมการองคมนตรีสภาคือการปฏิรูป นะครับองคมนตรีซึ่งมีจำนวนมากมายนะครับเป็นจำนวนร้อย คนนะครับต่อเนื่องมาจากรัชกาลที่หกเนี่ยท่านอยากให้ องคมนตรีสภาเยอะๆเนี่ย ให้มีจำนวน กระชับลงมาเหลือสักสี่สิบคน และสี่สิบคนเนี่ยมีการประชุมกันเป็นประจำ ในลักษณะที่คล้ายกับเป็นสภา นิติบัญญัติทดลอง นะครับท่านเขียน Democracy in Siam เนี่ยเพราะท่านต้องการให้สภานี้ มีอำนาจในการ คิดริเริ่ม มีอำนาจในการ วิพากษ์วิจารณ์พระมหากษัตริย์มีอำนาจในการโต้แย้งนะครับ กับองค์พระมหากษัตริย์ได้ ซึ่งต้องถือว่าเป็น พระราชดำริที่มีความก้าวหน้ามากที่สุด
กล่าวกันว่าการปรับปรุงสภาองคมนตรีในครั้งนั้นเป็นพระราชประสงค์ให้เป็นขั้นแรกแห่งความคิดการทดลองเพื่อศึกษาวิธีการอภิปรายในรัฐสภาสำหรับใช้งานจริงในวันข้างหน้า